ผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลณวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีได้รับจัดสรรงบประมาณในภาพรวมทั้งหมดจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยจุดสามสอง ล้านบาท ใช้จ่ายแล้วจำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่จุดแปดสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดหกแปด เบิกจ่ายแล้วจำนวน สองพันห้าร้อยแปดจุดศูนย์แปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด รายละเอียดดังนี้ งบประจำได้รับจัดสรรจำนวน สี่พันสามร้อยสามสิบสี่จุดสามสาม ล้านบาท ใช้จ่ายแล้วจำนวน สองพันสามร้อยแปดสิบสองจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเก้าเจ็ด เบิกจ่ายแล้วจำนวน สองพันสามร้อยหกสิบหกจุดห้าหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหกศูนย์ งบลงทุนได้รับจัดสรรจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท ใช้จ่ายแล้วจำนวน สองร้อยสองจุดสามสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่หนึ่ง เบิกจ่ายแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสี่แปด งบกรมจังหวัดได้รับจัดสรรจำนวน ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาท ใช้จ่ายและเบิกจ่ายแล้วจำนวน หนึ่งจุดสองสี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่จุดหนึ่งเก้า งบกลุ่มจังหวัดได้รับจัดสรรจำนวน สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท ใช้จ่ายแล้วจำนวน ศูนย์จุดสี่เจ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สองจุดหกสอง เบิกจ่ายแล้วจำนวน ศูนย์จุดสามห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเก้าสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุภสิทธิ์ กเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้เกียรติเป็นประธานในการประชุมมอบนโยบาย การใช้จ่ายงบประมาณประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับส่วนราชการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยงาน โดยมีคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุม และมีนางสาวเกศมณีนาจารย์ คลังจังหวัดอุบลราชธานีเป็นกรรมการและเลขานุการ